ระยะการแห่งการจำพรรษา 3 เดือน หรือประมาณ 90 วัน ในขณะนี้ ก็เกือบจะขึ้นพรรษาอยู่แล้ว วันคืนล่วงไปล่วงไป พระศาสดาทรงสอนว่า ให้มีสติ ระลึกว่าเราทำอะไรอยู่ เราบวชอยู่ในพระศาสนา หน้าที่ของผู้บวช ศึกษาความรู้หาความรู้ในพระธรรมวินัย แล้วนำพระธรรมวินัยมาปฏิบัติเป็นปฏิบัติธรรม เพื่อชำระกายให้สะอาด วาจาให้สะอาดด้วยความตั้งใจ และปฏิบัติธรรม เพื่อให้ใจสงบ ใจผ่องแผ้ว บรรเทาและปราศจาก โลภะโทสะโมหะ เพื่อให้เป็นพื้นฐานของจิตที่มั่นคง บัดนี้ กาลเวลาล่วงมาจนถึงบัดนี้แล้ว เรามีอะไรเกิดขึ้นกับจิต กับปฏิปทาข้อปฏิบัติของเราบ้าง ให้เหมาะสมกับการบวช อย่าลืม อย่าหลง อย่าเพลิน อย่ามัวเมา ในความเป็นไป แห่งความสะดวกความสบาย อย่าถือเอาความสุขความสบาย ทรมานตน ด้วยการปฏิบัติธรรม ให้มากเพียงใด เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่ผิด ไม่ใช่ทรมานตนแบบอื่น ทรมานตนด้วยการปฏิบัติธรรม ด้วยจงกรมก็ดีสมาธิก็ดี พิจารณาธรรมก็ดี ตลอดจนด้านปริยัติศึกษาธรรมก็ดี ทำให้มากๆทำให้บ่อยๆวันคืนล่วงไปล่วงไปเราได้อะไรขึ้นบ้างกับปริยัติ วันคืนล่วงไปล่วงไปเราได้อะไรบ้างกับปฏิบัติ เมื่อแรกเริ่มจะเข้าพรรษาเคร่งครัด ในเวลานี้หย่อนยานอยู่เคร่งครัด ถ้าเห็นว่าหย่อนยานใช้ไม่ได้ ต้นตรงปลายคด หรือสว่างมาจะมืดไป ธรรมดาจะต้อง ยิ่งปฏิบัติยิ่งเข้มแข็ง ยิ่งปฏิบัติย่อมเคร่งครัด ยิ่งปฏิบัติย่อมต้องดีขึ้น ถ้าปล่อยให้เกิดความอ่อนแอ ในการปฏิบัติก็ดีในการศึกษาก็ดี ก็จะทำให้ไม่เจริญงอกงามในกุศล คือในบุญ สมมติว่าเราเป็นฆราวาสทำธุรกิจ เริ่มต้นค้าขายดีแล้วต่อไปค้าขายไม่ดีเสื่อมโทรมเป็นยังไงเจ๊ง ใช้ไม่ได้ บุญก็เหมือนกันมีเจ๊งได้ หรือเมื่อปฏิบัติไปอ่อนแอไป เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงทรงสอนว่า วันคืนล่วงไปล่วงไปบัดนี้เราทำอะไรอยู่ หน้าที่การศึกษาและปฏิบัติ เป็นอย่างไรบ้าง วันนี้จะได้แสดงอนุสติข้อ7ว่าด้วย มรณสติ ระลึกถึงความตายอันกับตนแก่ ระลึกถึงความตายที่จะมีกับตน ความระลึกถึงความตายนี้ เป็นอนุสติควรระลึกด้วย เพราะว่าการระลึกถึงความตายนั้น สำคัญและดีที่สุดก็คือเป็นเหตุให้ไม่ประมาท เพราะว่า ธรรมดาคนเรา ถ้าหากว่าสมมติว่า รู้ว่า เช่นกำลังศึกษาอยู่ใกล้จะสอบ เหล่านี้เป็นต้น เราก็ต้องเร่ง ดูตำรับตำรา พิจารณาทดสอบ ความรู้ต่างๆให้กระชับขึ้น ภาคเพียรให้มากขึ้น ปฏิบัติให้มากขึ้น ให้เหลือเวลาว่างน้อยที่สุด ให้เหลือเวลาที่ปฏิบัติจิตให้มากที่สุด เพื่อหวังผลคือการสอบนั้นนี้ฉันใด บุคคลที่ระลึกถึงความตายก็เช่นเดียวกัน เมื่อรู้แน่ว่าความตายมีแก่เราแน่ ความตายรอเราอยู่ข้างหน้า ความตายไม่เลิกละความตั้งใจ ความตายต้องเอาเราแน่ หนีความตายไปไม่พ้น วันหนึ่งเราต้องตาย ตายไปจากภพนี้ ตายไปจากพ่อแม่ ตายไปจากพี่น้อง ตายไปจากครูบาอาจารย์ ตายจากเพื่อนมนุษย์โลกด้วยกัน อันนี้เป็นสิ่งที่แน่นอน เพราะฉะนั้น ชีวิตที่เหลืออยู่ ทำอย่างไรจึงจะดี เมื่อความตายรอเราอยู่ข้างหน้า สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ สร้างกุศล สร้างความดี กายที่ยังมีอยู่ฝึกหัดกายให้มีศีลให้บริบูรณ์ วาจาที่มีอยู่ก็ฝึกวาจาให้มีศีลให้บริบูรณ์ ใจมีอยู่ก็ฝึกใจให้สงบ ให้รู้ตามความเป็นจริงให้บริบูรณ์ ตลอดจนความเห็นต่างๆให้เกิดมีขึ้น ดังนั้นการนึกถึงความตายนั้น เป็นการก่อให้เกิดประโยชน์ คือความไม่ประมาท เป็นสิ่งที่สำคัญอย่างยิ่ง และครูบาอาจารย์ท่านสอนมาว่า กรรมฐานคือความตายนั้นเป็นยอดของกรรมฐาน คือเมื่อภาวนาอะไรอะไรไม่สงบ ก็ให้ภาวนาว่านึกถึงความตาย คิดถึงความตายก่อน สมมติว่า เราอายุ70ปีตาย เวลานี้20ปีตายเวลา20ปีมาแล้วก็เหลือ50ปี ถ้า30ปีแล้วก็เหลืออีก40ปี ถ้าหากว่า10ปีคำแล้วก็น้อยลงน้อยลงน้อยลง จน50 60ขึ้นไปความตายก็ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาอันนี้เป็นเพียงสมมติ คนเราไม่แน่ตายเป็นหนุ่มก็มี กลางคนก็มี ถึงแก่เฒ่าก็มีไม่เหมือนกัน ความตายไม่มีอะไรมาเป็นเครื่องหมายให้รู้ว่าคนนั้นจะตายเมื่อนั้นคนนี้จะตายเมื่อนี้ ที่เห็นกันโดยทั่วไป ตายได้ทั้งหมด ไม่ว่าเวลาไม่ว่าสถานที่ไม่ว่าอายุ ดังนั้นใครจะประมาทกับความตายไม่ได้ ความตายจึงต้องนึกไว้บ่อยๆนึกไว้ให้มากๆเวลาจิตที่นึกถึงความตายนั้นจิตจะเกิดความสลด หรือลดอารมณ์ต่างๆ ที่ให้ฟุ้งซ่านเป็นต้น ที่ให้มัวเมาเป็นต้น ก็จะทำให้เกิด ลดความฟุ้งซ่าน ลดความมัวเมา และเมื่อตายไปแล้ว ก็คือทิ้งร่างกายนี้ ไว้กับโลกเน่าเปื่อยถูกเขาเผาไป ฝังดินไป เอากระดูกไปลอยน้ำทิ้งทะเลบ้าง อื่นๆบ้าง จิตวิญญาณก็ไป ตามกรรม อะไรเป็นกรรม สิ่งที่ทำไว้เมื่อยังเป็นอยู่ กุศลเป็นกรรมก็คือเป็นกรรมดี อกุศลเป็นกรรมชั่วก็พาไปชั่ว ที่กุศลพาไปดีอกุศลพาไปชั่ว เพราะฉะนั้นทุกคน สร้างสรรค์อะไรไว้สิ่งนั้นเป็นกรรมพาไปนำไป สัตว์ทั้งหลายเป็นไปอยู่อย่างนี้ ทั้งที่มีแล้วในอดีต ทั้งที่จะมีขึ้นในอนาคตข้างหน้าก็ดีในปัจจุบันก็ดี มีอาการความเป็นจริงเป็นไปอยู่อย่างนี้ ท่านผู้ฉลาดในการเจริญมรณสติ นึกถึงความตายไว้อยู่เสมอ และนึกถึงความตายสั้นลง ว่าความตายใกล้เราเข้ามา มีประการหนึ่ง ความตายนั้นเป็นสองใน ในหนึ่ง ตายบางส่วน เช่นเป็นอัมพาต ขาตายไปแล้วไม่รู้สึก มือตายไปแล้วข้างหนึ่งไม่รู้สึก นี่ตายบางส่วน หรือบางทีตายไปครึ่งตัว ตั้งแต่เอวไปถึงตอนล่าง เหลือตอนบน เหล่านี้ หมดความรู้สึกไปแล้ว เหมือนคนตายก็หมดความรู้สึกเหมือนกัน ขามีอยู่ แขนมีอยู่ แต่ไม่มีประสาท รู้สึก ตายไป ถ้าพิจารณาถึงอาการเหล่านี้เมื่อเกิดขึ้น ว่าตายเป็นอย่างนี้ ก็จะทำให้จิตใจแกล้วกล้า ไม่เกรงกลัวต่อความตาย เอาความตายนั้นมาเป็นอารมณ์ เอาความตายนั้นให้เป็นประโยชน์แก่จิต คือกายตาย บางส่วน เอาความตายของกาย มาให้ใจเห็น มาให้จิตรู้ ให้สติปัญญาพิจารณา ก็จะมีประโยชน์แก่จิตใจของเรา เพราะฉะนั้นความตาย จึงเป็นกรรมฐานที่ควรแก่การพิจารณา หลวงปู่เจี๊ยะเคยสนทนากับท่าน ท่านเคยเล่าให้ฟังว่า ท่านพิจารณาตั้งแต่ปลายนิ้วมือ ปลายนิ้วมือมันตายลงมา เนื้อหนังลอกไปเหลือกระดูก กระดูกปลายนิ้ว ข้อปลาย กระดูกข้อนิ้วกลาง กระดูกข้อนิ้วโคน มาถึงหลังมือ มาถึงแขน มันตายตายตายเข้ามาหมด พิจารณาอยู่อย่างนี้ นึกว่านี่กระดูกนิ้ว นี่กระดูกแขน อย่างนี้เป็นต้น เวลาที่จิต นึกถึงว่าร่างกายนี้เป็นกระดูก จิตมันก็สลดมันไม่ฟุ้งซ่าน มันไม่เพลิดเพลินไปแต่สิ่งอื่น มันย่อมหาความจริง เพราะเมื่อรู้ความจริงอย่างนี้แล้ว ก็จะทำให้จิตใจของบุคคล ไม่กระตุ้น ทำให้เกิดความกำหนัด ความขัดเคือง ความลุ่มหลง ความมัวเมา เรื่องของความตายนี้ พิจารณาให้มากเท่าไหร่ มีประโยชน์กับชีวิตแก่จิตใจ เป็นคุณค่า ทางกรรมฐานเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นท่านจึงสอนให้นึกถึง ความตายไว้บ่อยๆ เหมือนก่อนเราจะนอน เรานึกว่าคืนนี้นอนหลับไปอาจจะตายไปเลย เช้าขึ้นมาตื่นมาอ้าวยังไม่ตาย กลางวันอาจจะตายก็ได้ นึกไว้ให้บ่อยๆพอค่ำลงนึกว่าตายกลางคืน พอวางมานึกว่าตายกลางวัน คราวหนึ่งพระผู้มีพระภาคเจ้า ถามภิกษุทั้งหลายว่า พวกเธอนึกถึงความตายอย่างไร ภิกษุบางรูปก็ทูลตอบว่า ผมเมื่อตื่นเช้าขึ้นมา จะไปบิณฑบาตก็นึกถึงความตาย ในขณะบิณฑบาตก็นึกว่าจะได้กลับมาหรือเปล่าจะมีความตายเสียก่อน กลับมาแล้วกำลังจะฉันอิ่มหรือเปล่าความตายจะมีเสียก่อน เหล่านี้เป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่านั่นยังประมาท ยังไม่ละเอียดละออเพียงพอ ความตายต้องเป็นอารมณ์อยู่เสมอ มีจิตรู้อยู่เสมอ เหมือนกับว่าหายใจเข้า และไม่ออกก็ตาย หายใจออกแล้วไม่เข้าก็ตาย ไม่หายใจก็ตาย ความรู้สึกอยู่เสมอเป็นอย่างนี้ จะทำให้เกิดความรู้สึกตัวว่าเราจะต้องตายอยู่ทุกลมหายใจเข้าออก สรีระร่างกายของเรา เป็นเครื่องปรากฏให้เห็น ถึงความเปลี่ยนแปลงและความตายไป ผมที่เคยดกดำค่อยๆร่วงไปมันตายไปก่อน ฟันที่เกิดมาก็ค่อยหักไปโยกคอนไปมันตายไปก่อน สิ่งนั้นสิ่งทั้งหมดในกายนี้เองเป็นพยาน เป็นหลักฐานให้รู้ว่าเวลานี้ผมร่วงตายไปแล้ว เวลานี้ฟันหลุดตายไปแล้ว เวลานี้เล็บหลุดตายไปแล้วตายไปเป็นส่วนๆรอวันอยู่ว่าตายหมดเมื่อไรเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นความตายมีอยู่ทุกขณะ ความตายมีอยู่ทุกวัย พิจารณาถึงความตายให้มากๆที่จะเกิดมีขึ้นแก่ตน จะเป็นเครื่องห้ามกันความขนกขนอง และความประมาทมัวเมา ความร่าเริงบันเทิงในทางโลก ให้น้อยลงหรือเบาบางลงหรือสงบไป จนมีสติมีปัญญารู้ตามความเป็นจริง มีสติมีปัญญาเพราะพิจารณาร่างกายว่าตายนั้น มันจะตายหรือไม่ตายถ้ามีสติปัญญาเกิดขึ้นความสงบเกิดขึ้นมีปัญญาเกิดขึ้น ก็จัดว่าเป็นกรรมฐาน แต่แล้ววันหนึ่งมันก็ต้องตาย ได้กรรมฐานก็ตายไม่ได้ก็ตายแต่ได้แล้วเป็นกุศลเป็นบุญจะไม่สู่ภพที่ต่ำ ถ้าหากว่าไม่ได้กรรมฐาน แล้วตายจะไปสู่ภพที่ต่ำไม่ขึ้นภพสู่ที่สูง เกิดมาชาตินี้ราคะโทสะโมหะ กิเลสอันใดที่มีอยู่ เมื่อก่อนจะตาย ควรจะให้กิเลสเหล่านี้ตายลงไปบ้าง หรืออ่อนลงไปบ้าง หรือเบาลงไปบ้าง ถ้าเกิดมาแล้ว ไม่มีสติปัญญาและความเพียร ทำลายกิเลสเหล่านี้ให้เบาบางลงไป เมื่อไปเกิดอีกมันก็จะมีรุนแรงขึ้น มีแต่หยาบขึ้นมีแต่ชั่วขึ้นมีแต่ร้ายขึ้นมีแต่บาปมากขึ้น จะเป็นเหตุให้ สู่อบายภูมิมากขึ้น และกาลเวลา สองสังสารวัฏจะยาวนานแสนยาวนาน สังสารวัฏยาวนานแสนนานเพียงใดทุกข์ ก็มากขึ้นเพียงนั้นทรมานมากขึ้นเพียงนั้นเศร้าโศกมากขึ้นเพียงนั้นหาความสุขความสบายไม่ได้ พิจารณาดูให้ดี ความตายนี่แหละเป็นกรรมฐานที่สอนใจ ให้ระงับดับอารมณ์ต่างๆให้บรรเทาจากราคะโทสะโมหะ และความร่าเริงมาเชิงในความประมาทเสียด้วยประการต่างๆนึกให้มากข้อนี้ไม่มีกำหนดจะใช้สติปัญญาพิจารณาอย่างไรก็ได้ นึกว่าคราวใด ถ้าภาวนาพุทโธพุทโธแล้วไม่สงบนึกถึงความตาย ความตายจะช่วยเหลือได้ที่ไม่สงบให้สงบได้ หรือให้เบาบางลงได้อันจะเป็นทางไปสู่ความสงบได้เพราะฉะนั้นมรณสติ การนึกถึงความตายสอนว่าเป็นอนุสติควรตามระลึกเป็นข้อที่7ต่อนนี้ไป จงพิจารณากาย เรื่องของความตายให้เกิดมีขึ้นจนจิตเกิดความสังเวชสลดสงบแล้ว ก็ตั้งใจรู้เรื่องความสงบหรือรู้เรื่องความตายก็ได้ หรือภาวนาหลักกรรมฐานเดิมคือพุทโธก็ได้ เมื่อจิตสงบแล้วต่อนนี้ไปพึงตั้งใจภาวนาดังกล่าวมา เพื่อสงบอารมณ์อันเป็นอกุศล ให้เป็นกุศลให้เกิดมีขึ้นเพื่อความสงบและความรู้จริงตามสภาวะธรรมที่พระศาสดาสอนไว้ต่อไป